รถกระบะ รถกระบะคันนี้เขามีไว้ทำอะไรคะ อ๋อ ไว้รับคนที่อยู่ที่น้ำท่วม รับรับไปแล้วก็พาไปไหนคะ อ๋อ พอพอคนที่บ้านน้ำท่วมขึ้นรถกระบะไปแล้วก็จะพาไปส่งที่ที่น้ำไม่ท่วมใช่ไหมคะ ว้าวขอเสียงปรบมือให้เด็กๆหน่อยค่ะ ยาวยาวแล้วเทน้ำสะดวกไหมคะ ไหนใครอยากลองออกมาเทน้ำในท่อยาว เดี๋ยว เดี๋ยวเรามีน้ำให้แต่ว่าคุณแม่จะขอคนที่สามารถลอยคอยได้ไหนใครนั่งรอคอยได้ใคร
ใครจะทำก่อนอ่ะ
ไหนใครนั่งรอคอยได้บ้าง
เบสค่ะเบส
น้ำเป็นยังไงคะเด็ก
น้ำไหล
น้ำไหลสะดวกถ้าถ้าไหลไม่สะดวกต้องเป็นยังไงคะเด็ก
ใจ
ใส่เข้าไป
อุ้ยขยะเต็ม
ต้องมีช่างกทมประจำท่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ใส่ฝาด้วย
ใส่ได้ใส่เลยใส่ได้ได้
ขยะเต็มเลย
อันนี้ใส่ยังไงดีคะมันถึงจะเข้าไปในท่อได้อะลูกครับเบสภาษาอันนี้ใส่ยังไงถึงจะเข้าไปในท่อได้คะ
แม่น้ำเลยนะ เกิดอะไรขึ้นโอ้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกหนักเลยโอ้น้ำเป็นยังไงเมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนแรกมันไหลสะดวกตอนนี้น้ำเป็นยังไงคะ
ไม่สะดวกเลย เกิดอะไรขึ้น อุ้ย
อันนี้ตกหนักมากเลย เอามามาเอามาเอามา
อืม
เอาพอใช่ไหมใช่ไหมโอ้ฝนตกหนักมากเลย
โอ้ อันนี้เรียกว่า เออ เรียกว่าภูเขาน้ำแข็งละลาย
อุ้ย
เด็กๆทิ้งขยะลงถังแล้ว
เราขอได้ไหม